ひとつめは愛。あなたと私はひとつ。二つ目に願い。あなたはあなた、私は私。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งในวันนี้คือสกู๊ปโดราเอมอนกับการเจาะประเด็นกันนะครับ ก่อนพูดถึงเจาะประเด็นก็ขอโปรโมทช่องใหม่นะครับผมทำช่อง Mecha Anima ช่องเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์หายากสัตว์สูญพันธุ์อะไรแบบนั้นนะครับอย่างคลิปล่าสุดก็เป็นตะโขงเนาะ ซึ่งเป็นคลิปรวมเกี่ยวกับสัตว์โลกที่ผมสนใจและเกิดใครสนใจอยากจะขอ request เกี่ยวกับสัตว์สูญพันธุ์หรือสัตว์หายากอะไรก็มา request กันได้นะครับ ก็ลิงก์ช่อง description ด้านล่างถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งทางช่องนี้แล้วก็ช่องนู้น ด้วยเช่นกันนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปนะครับเมื่อโนบิตะกลายเป็น Captain Silver ชื่อคลิปหลายคนก็คงจะสงสัยแปลกๆนะครับ อปลอนี่ spoil ทั้งเกาะหมาสบักโนบิตะและก็ไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะเนี่ยนะครับ movie ล่าสุดด้วยเขามีการพูดถึง movie ภาคนี้ด้วยนะครับ main หลักเลยแหละ ก็อื่นขอพูดถึง Captain Silver ก่อนว่าทำไมผมเปรียบเทียบโนบิตะกับตัวละครนี้ ซิลเวอร์ก็เป็นตัวละครตัวร้ายในตอนแรกจากอ่า ใน movie ภาคเกาะหมาสบักโนบิตะซึ่งออกฉายไปเมื่อสองปีก่อน ซึ่งผมก็สนุกกับโดราเอมอนภาคนี้แต่สิ่งผมค่อนข้างจะไม่ชอบก็คือตัวละครของ Captain Silver นี่แหละ ไม่ได้ชอบเขาบทไม่ดีนะแต่คือไม่ชอบเขาสิ่งที่ตัวละครมันทำเนี่ยผมไม่ชอบ motivate ของ Captain Silver เท่าไหร่นะครับ Captain Silver เนี่ยก็เป็นหัวหน้ากลุ่มของกลุ่มของไอตัวละครของฟล็อกกับเซล่าเนาะเป็นคนจากอนาคตที่มายุคปัจจุบันเพื่อผลอะไรบางอย่าง ตอนหลังเราก็ได้รู้ว่ากัปตันซิลเวอร์เนี่ยเป็น broken man คนหนึ่งที่เขากำลังทำวิจัยอะไรสักอย่างกับภรรยาแต่ภรรยาได้มาป่วยเครียดตายซะก่อนและแกก็รู้ว่าโลกอนาคตในศตวรรษที่ยี่สิบสามเนี่ยโลกจะแตก เขาก็ไม่อยากครอบครัวเขาที่เหลืออยู่กับคนเขาเนี่ยต้องมาแบบตกระกำลำบากกับอนาคตที่จะล่มสลายนะครับที่จริง time machine ทุกๆคนก็มีไม่ใช่เหรอวะทุกคนก็จะรู้ว่าโลกจะล่มสลายในอนาคตเนาะแต่เป็นว่า เขาจะหาวิธีทำให้คนของเขาเนี่ย ไปตั้งอาณานิคมที่ดาวอื่นแต่ดูเหมือนมันต้องใช้ทรัพยากรมากในการเคลื่อนย้ายในการเคลื่อนที่เกาะของเขานะครับเพราะเกาะเขาเป็นยานอวกาศแหละ และวิธีเขาจะแก้ปัญหาคือเขาย้อนกลับไปศตวรรษที่สิบเอ็ดและเอาพลังงานจาก แกนกลางของโลกเอาไปใช้เป็นพลังงานและแน่นอนผลกระทบก็คือโลกก็ชิบหายสิครับ ซึ่งถ้าไม่นับสโคที่ว่าถ้ามึงย้อนเวลาไปทำให้โลกแตกก่อนเนี่ยพวกเขาอาจจะหายไปเหมือนกับแก๊งเมกาโทเปียในสงครามหุ่นเหล็กก็ได้นะคือเขาไม่เห็นผลกระทบด้านนั้นหรอวะคือถ้าเกิดไปเอาพลังงานจากดวงจันทร์ไปเอาจากดาวศุกร์หรืออะไรก็ตามก็ยังพอเข้าใจได้เนาะแต่นี่คือย้อนเวลาไปทำลายโลกในอดีตนะแล้วตัวมึงจะรอดหรือว่าโลกอนาคตเนี่ยซึ่งก็พอเข้าใจได้แกเป็นห่วงลูกกับครอบครัวของเขาคนของเขาเนาะรวมถึงเรื่องเสียเมียไปก็ทำเขากลายเป็นคนสติแบบสติสตังฟันเฟืองอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ผมไม่ชอบสิ่งที่แกพูดกับพวกโนบิตะเราเจ็บว่าโนบิตะก็ไม่อยากขัดขวางไม่ให้เกิดเรื่องขึ้นใช่ไหมและไอ้กัปตันซิลเวอร์พูดโนบิตะว่าพวกเด็กไม่เข้าใจคืออะโนบิตะอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่กัปตันซิลเวอร์เจอมาแต่ กัปตันซิลเวอร์ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมโนบิตะถึงขัดขวางก็เพราะเขากำลังทำลายอนาคตของโนบิตะอยู่ไงทำลายครอบครัวของเขา คือเรื่อง simple แค่นี้ไม่เข้าใจเนาะกัปตันซิลเวอร์เนี่ยซึ่งจุดนี้ถ้าผมไม่ค่อยชอบตัวละครนี้เท่าไหร่นะครับเวลาตอนแกพูดกับโนบิตะนะพวกโนบิตะแล้วผมก็จะบอกว่า สิ่งที่กัปตันซิลเวอร์ทำเนี่ยโนบิตะเองก็เคยทำมาแล้วใน movie ล่าสุดนั่นเองนะครับในสองตัวใหม่ของโนบิตะโนบิตะทำเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ผมคิดว่าสองฝั่งเนี่ยมีมุมมองที่แตกต่างกันอยู่นะครับซึ่งผมจะพูดถึงกันนะครับในในสองตัวใหม่โนบิตะเนี่ยเราก็จะรู้ว่าโนบิตะอะเลี้ยงคิวกับมิวและต่อมาเขาก็ต้องส่งคิวกับมิวเนี่ยไปยังยุคครีเทเชียสยุคที่มันยุคที่มันควรจะอยู่ตามหาเกาะตามหาสถานที่ที่ไดโนเสาร์สายพันธุ์ของสองตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็ไปเจอตอนท้ายเรื่องที่เราเห็นว่า ย้อนเวลาไปผิดเวลาไปหน่อยหนึ่งเพราะย้อนเวลาไปช่วงปลายยุคครีเทเชียสคือช่วงที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์นะครับ ก็คืออุกกาบาตตกเราเจออุกกาบาตมันตกมาเนาะแล้วสถานการณ์มาสิ้นหวังมากไงเพราะว่าโดราเอมอนไม่สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ยังไงคิวกับมิวกับไดโนเสาร์ทุกตัวเนี่ยก็ต้องสูญพันธุ์ไปนะครับแล้วโนบิตะถือว่าแกไม่ยอมไง แกจะใช้ไอ้นาฬิกาย้อนศรเนี่ยแน่นอนโนบิตะจะย้อนเวลาไม่ให้เกิดอุกกาบาตตกและนั่นจะทำการเปลี่ยนประวัติศาสตร์ครั้งมโหฬารเลยนะครับนี่มันยิ่งกว่ากัปตันซิลเวอร์ทำอีกนะเพราะโนบิตะจะทำให้ไม่มีมนุษย์เกิดขึ้นมาเลยนะ แน่นอนตำรวจกาลเวลาก็ไม่ยอมนะครับเราจะว่าโนบิตะทำเหมือนกัปตันซิลเวอร์เผลอๆอาจจะร้ายกาจกว่านะครับนี่ถ้าเกิดเรื่องนี้เนี่ยเล่าผ่านมุมมองของตำรวจกาลเวลาเนี่ยคนที่เห็นว่าโนบิตะเป็นตัวร้ายนะซึ่งจุดนี้เนี่ยผมจะพูดถึงเลยว่าคำว่า villain กับ antagonist ต่างกันตรงไหนนะครับและที่บอกสื่อหนังภาพยนตร์เนี่ยมันจะมีการเล่าเรื่องที่แบบจะมีตัวละครเอกให้เราติดตามและมีตัวละครที่เหมือนถ้าเกิดเป็นแนวต่อสู้หรือแนวผจญภัยเนี่ยก็ต้องมี ศัตรูที่เราไม่ปราบหรือมีอุปสรรคอะไรสักอย่าง อย่างกรณีของอ่ะเกาะหมาสมบัติโนบิตะเนี่ยโนบิตะเป็น protagonist พระเอกตัวละครเอก ส่วนกัปตันซิลเวอร์ ก็คือกึ่ง villain เพราะเขายังเป็นตัวร้ายเพราะเขาตั้งใจจะทำลายโลกเนาะโดยความตั้งใจเลยเขาตั้งใจทำลายโลกก็คือ villain แต่ถ้ากลับกันในกรณีของโนบิตะในในสองตัวใหม่โนบิตะพวกตำรวจกาลเวลาไม่ใช่ตัวร้าย แต่เป็นเหมือนกึ่งกึ่ง antagonist ในช่วงแรกก็คือคู่ปรับ antagonist แปลว่าคู่ปรับเป็นเหมือนแบบศัตรูแต่ไม่ใช่ตัวร้าย แล้วเกิดกลับกันถ้าเกิดสมมติการ์ตูนเนี่ยเล่าผ่านมองตำรวจกาลเวลาเนี่ยพวกเขาจะมองว่าโนบิตะเป็นตัวร้ายทีนะเพราะเขาตั้งใจทำลายล้างโลกนะครับซึ่งก็นับว่าเป็นส่วนสำคัญในการเล่าเรื่องของภาพยนตร์หรือการ์ตูนเนาะมันต้องมี ตัวเอกกับคู่ปรับนะครับไม่ว่าคู่ปรับนั้นจะเป็นตัวดีหรือตัวไม่ดีก็ตามเพราะบางเรื่องตัวเอกก็เป็นตัวร้ายเนาะ และคู่ปรับก็เป็นเหมือนตัวดีแต่พอเราเล่าผ่านมุมมองของพระเอกทำให้เราเนี่ยเหมือนเอาใจช่วยหรือแบบเข้าข้างฝั่งตัวเอกมากกว่านะครับและอะไรที่ผมคิดว่าสิ่งที่โนบิตะทำเนี่ยดูน่าหงุดหงิดน้อยกว่ากัปตันซิลเวอร์อย่างแรกเลยคืออายุ เราเจอว่าโนบิตะนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ กดดันเพราะเวลามันบีบคั้นไงเพราะจู่ๆอ่ะเฮ้ยไดโนเสาร์สูญพันธุ์โนบิตะไม่รู้ว่าจะทำยังไงไงและเขายังเป็นเด็กอยู่ ดังนั้น ความคิดความอ่านเขาก็ยังคงไม่รอบคอบดีพอไงแล้วจึงเข้าใจได้ว่าทำไมแกถึงแบบไม่มีทางเลือกแกถึงจะใช้ไอ้นาฬิกาย้อนศรเนี่ยย้อนเวลาไปโดยไม่คำนึงถึงว่าพวกโนบิตะอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้จุดนี้พอเข้าใจได้แต่กับกัปตันซิลเวอร์เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกับเมียของเขา ก็บอกก็เจอพอเมียเขาตายแกก็เครียดหนักและแกเป็นอนาคตแกก็เหมือน paranoid ว่าแบบโลกจะแตกครอบครัวจะเดือดร้อนแต่คือก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เขามีวุฒิภาวะมากกว่าโนบิตะเยอะอันนี้คือผ่านการวิเคราะห์ กลั่นกรองดีเลยว่ากัปตันซิลเวอร์ตั้งใจทำลายมนุษย์ในอดีตเพื่อจะเคลื่อนย้ายพรรคพวกของเขานี่มันว่าตอนจบเนี่ยเราเห็นว่ากัปตันยอมแพ้แล้วก็ยังสงสัยว่าและเขาจะทำยังไงต่อเพราะดูเหมือนเขาจะกลับไปอนาคตเฉยๆเลยนะเพราะในเรื่องเขาก็ไม่ได้บอกไงแค่กลับไปเฉยๆนะครับ แต่อย่างที่โดราเอมอนบอกโนบิตะหลายครั้งอนาคตเปลี่ยนแปลงได้เสมอดังนั้นสิ่งที่กัปตันซิลเวอร์ทำเนี่ยในหลังจากเนี่ย อาจทำให้โลกในโซนยี่สิบสามไม่แตกเหมือนดังที่กัปตันซิลเวอร์เห็นแล้วก็เป็นได้นะครับซึ่งคลิปนี้ก็มาในแบบความรู้สึกตัวผมไงผมคิดว่าสิ่งที่โนบิตะทำเนี่ยร้ายกว่ากัปตันซิลเวอร์แต่ทำไมเราไม่รู้สึกถึงความหงุดหงิดจากโนบิตะมากกว่ากัปตันซิลเวอร์ดีกว่าที่บอกไปข้างต้นโนบิตะเป็น protagonist เขาเป็นตัวละครเอกดังนั้นเราจึงติดกับตัวละครโนบิตะมากกว่ากัปตันซิลเวอร์ที่ในภาคนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่าผ่านกัปตันซิลเวอร์มากมายนัก มันมี flashback บ้างเกี่ยวกับตัวละครเขาแต่เราก็ไม่รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะเนาะ เรารู้แค่ว่าอะเราสงสารเขาที่เขาไปเจอมาแต่เรายังรู้สึกสงสารสิ่งที่ฟล็อกเจอมากกว่านะครับเพราะฟล็อกเป็นเพื่อนของโนบิตะไงเราเห็นว่าเขามีปัญหากับพ่อเนาะ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นศิลปะอันหนึ่งของการทำภาพยนตร์กับการเล่าเรื่องศิลปะการเล่าเรื่องว่าจะให้คนดูเนี่ย อินไปกับตัวละครฝั่งไหนไม่ว่าจะเป็น protagonist villain หรือ antagonist นะครับเพราะบางเรื่องเนี่ยเขาก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันระหว่างตัวเอกกับตัวร้ายว่าสองฝ่ายเนี่ยต่างมีอุดมการณ์เหมือนกันที่แบบพอมาปะทะกันคนดูเองก็เหมือนแบบเอาใจเข้าข้างใครลำบากเนาะแต่กรณีของโดราเอมอนเนี่ยคงไม่กล้าจะซับซ้อนขนาดนั้นไงเราให้เห็นถึงอ่ะ ตัวดีตัวร้ายไม่ก็คู่ปรับนะครับก็นับว่าในเสาสมัยโนบิตะเนี่ยก็เป็นไม่กี่ภาคที่ไม่มีตัวร้ายเลยนะ จะมี antagonist ที่ขึ้นกับเวลาแล้วก็ตัวลาดอนนะที่น่าจะเป็นตัวร้ายสุดเลยครับเพราะมันมาขัดขวางอะเนาะดังนั้นสิ่งที่ผมจะสรุปในคลิปนี้ก็คือ สิ่งที่โนบิตะกับกัปตันซิลเวอร์ทำเนี่ยมันไม่ต่างกันแต่สิ่งที่ต่างกันในแง่ของอารมณ์คนดูก็คือการนำเสนอว่า คนเล่าเนี่ยจะเล่าให้ฝั่งไหนดูเด่นกว่ากันทำให้เราเนี่ยอินกับตัวละครนั้นมากกว่าอย่างกรณีคือเราอินกับโนบิตะมากกว่าเพราะมันเป็นพระเอกเนาะเราเห็นมันทั้งเรื่องเราเห็นมันดูแล คิ้วกับมิ้วตลอดเวลาไงเออความสัมพันธ์ที่แบบมิตรภาพแน่นแฟ้นมากเขาไม่อยากให้คิ้วเนี่ยลำบากเราจึงลำบากใจไงเห็นโนบิตะพยายามจะย้อนเวลาโดยเสี่ยงกับการที่ตัวมันอาจไม่ได้เกิดขึ้นมานะครับแต่กรณีกัปตันซิลเวอร์เนี่ยเขาเป็น antagonist เป็น villain ในช่วงแรกด้วยซ้ำแต่เขาก็ไม่ถูกเล่าออกมาแบบละเอียดเท่าไหร่เนาะ ไม่เหมือนกับลูกชายเขาที่เป็นตัวละครใหม่ที่เล่าออกมาละเอียดกว่านะครับรวมถึงปฏิกิริยาที่เขาเนี่ยคุยกับพวกโนบิตะด้วยแต่ผมรู้สึกแบบตัวละครนี้คือเป็นผู้ใหญ่นะเฮ้ยเมื่อเทียบกับโนบิตะที่แกยังเด็กอยู่ไงทำให้เราเข้าใจได้ว่าเออเขาเป็นเด็กและเวลาบีบคั้นแกไม่มีทางเลือกแต่กัปตันซิลเวอร์ไม่มีเวลาเหลือเฟือที่แกจะคิดวิเคราะห์วางแผน ว่าแกทำยังไงกับอนาคตดีนะครับแล้วท่านผู้ชมคิดยังไงคลิปนี้ก็มาคอมเมนต์กันนะครับนี่ก็เป็นคลิปวิเคราะห์ความรู้สึกตัวของผมไงเพราะตอนผมทำคลิปเนี่ยผมตั้งคำถามตัวเองว่าทำไมผมถึงหงุดหงิดเกินสิ่งที่กัปตันซิลเวอร์ทำมากกว่าโนบิตะในในสองตัวใหม่ของโนบิตะนะครับก็เลยมาทำคลิปนี้เพื่อวิเคราะห์ดูเนาะแล้วท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาเมนต์กันได้นะครับ แต่ก็ชอบกันนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับจาก Art Talkative ก็ซิล่าเอยลูบี้เอยแปสลิมเอยโดราเอมอนเพียเตอร์เทอร์มินเตอร์คอมไมคองเคอร์ก็ติดตามได้นะครับ อ๋อแล้วก็ผมไม่ทำแฟนฟิกไว้เป็นเด็กดีนะครับก็เป็นแฟนฟิกโนบิตะฮาเลมนะครับผมแต่งมาหลายเรื่องมากมีทั้งจริงจังแบบโคตรๆทั้งแบบแบล็คแฟนทอมก็จริงจังโนบิตะเป็นนักฆ่านี่ก็โคตร dark เลยนะครับและล่าสุดก็ที่กำลังแต่งอยู่เป็นโนบิตะเก่าๆนะครับโนบิตะปะทะเฟสเตนไนนะครับจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโนบิตะเข้าร่วมสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์แบบมึนๆนะครับเป็นโนบิตะแบบโง่ๆแบบที่โนบิตะมันเป็นนะครับ ก็ติดตามได้ลิงก์ก็อยู่ช่อง description เช่นกันนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ